Hello students, welcome back to English Online class for Primary 5. Today we will learn about past simple tense. สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูกี้อีกครั้งนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ EP ที่ 3 แล้ว วันนี้เราจะเรียนเรื่อง past simple tense กันค่ะนักเรียน Past simple tense คืออะไร จริงๆเราเรียนมาแล้วใช่ไหมคะก่อนหน้านี้ แต่คุณครูจะมาทบทวนให้นักเรียนสักเล็กน้อยนะคะ อันดับแรกเลย past simple tense เนี่ยเขามีหลักการใช้อย่างไรคะนักเรียน หลักการใช้คืออะไรยังจำได้ใช่ไหมคะ ง่ายๆเลยนักเรียนก็จำว่า past simple tense เนี่ยจะใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต แล้วก็จบไปแล้วในอดีตค่ะ อันนี้คุณครูแยกมาให้ ย่อๆอีกนิดนึงว่า เราจะใช้ past simple กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต โดยจะมีระบุเวลากำกับเอาไว้ หรืออาจจะไม่มีก็ได้ค่ะ หรือเราจะใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่เป็นกิจวัตรประจำวัน หรือนิสัยที่เราเคยทำในอดีต แต่ว่าณปัจจุบันนี้เราไม่ได้ทำนิสัยนั้นแล้ว มารู้จักโครงสร้างกันค่ะ structure นะคะ จะมีบอกเล่าปฏิเสธแล้วก็คำถามค่ะเหมือน tense อื่นๆเลย อันดับแรกประโยคบอกเล่าค่ะ subject แล้วตามด้วย verb ช่องที่ 2 ค่ะ ประธานแล้วตามด้วย verb ช่องที่ 2 ไม่ว่าประธานจะเป็นเอกพจน์ หรือพหูพจน์ verb ก็ต้องเป็น verb ช่องที่ 2 ค่ะ ต่อไปประโยคปฏิเสธ ขึ้นต้นด้วยประธานเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นตามด้วย did not แล้วตามด้วย verb ช่องที่ 1 นะคะ verb จะเปลี่ยนกลับเป็นช่องที่ 1 ค่ะ เพราะเรามี did มาช่วยปฏิเสธค่ะ did not ถ้านักเรียนอยากจะพูดย่อๆ หรือเขียนย่อๆ ก็จะได้เป็น didn't ตัวนี้นะคะ ต่อไปประโยคคำถามแบบ yes no question ค่ะนักเรียน ดังนี้เลยค่ะ เราจะนำ did มาวางไว้หน้าประโยคเพื่อช่วยในการสร้างคำถาม จากนั้นตามด้วยประธาน แล้วตามด้วย verb ช่องที่ 1 อย่าลืมใส่เครื่องหมาย question mark ค่ะ ต่อไปค่ะ สิ่งเหล่านี้คืออะไรคะนักเรียน มันคือคำอะไรเอ่ย เขาเรียกว่า time expressions in the past ค่ะ หรือว่าคำบอกเวลาใน tense ที่เป็นอดีตนะคะ อ่ะสามคำนี้คุณครูยกตัวอย่างมาเพราะมันเจอบ่อยนะคะ อย่างเช่นคำแรก yesterday แปลว่า เมื่อวาน เมื่อวาน พูดถึงเรื่องเมื่อวานแสดงว่ามันผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ เป็นอดีต ต่อไป last จุดๆ last แล้วก็ตามด้วยคำอื่นๆ ค่ะ มันจะแปลว่า เมื่อ จุดๆๆที่แล้ว อย่างเช่น last week เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หรืออาจจะไม่ใช่ week ก็ได้ last year เมื่อปีที่แล้ว ต่อไปตัวที่ 3 ค่ะ ใส่คำอื่นก่อนนะคะ จุดๆๆแล้วก็ตามด้วยคำว่า ago จะแปลว่าเมื่อ จุดๆๆก่อน ต้องยกตัวอย่างค่ะ 2 days ago เมื่อ 2 วันก่อน ต่อไปค่ะ Examples สำหรับประโยคบอกเล่านะคะ คุณครูแนบโครงสร้างไว้ให้ค่ะ ประโยคแรกได้แก่ I saw Kate at the bank yesterday. ฉันเนี่ยเห็นเคทที่ธนาคารเมื่อวาน เห็นเมื่อวานค่ะ จบไปแล้ว โดยโครงสร้างค่ะ ขึ้นต้นด้วยประธานตัวนี้ค่ะ I แล้วตามด้วย verb ช่องที่ 2 คือคำว่า saw คำที่ saw มาจากคำว่า see ที่แปลว่าเห็นนั่นเอง จากนั้นมันมีคำบอกเวลามี time expression อยู่ตรงไหนคะคำว่า yesterday นั่นเอง ข้อนี้ก็จะตรงกับข้อหลักการใช้ข้อแรกใช่ไหมคะ พูดถึงเรื่องในอดีตโดยมีเวลาระบุไว้ ต่อไปประโยคที่ 2 ค่ะ Ed ate lots of pizza at the party. Ed กินพิซซ่าจำนวนมากที่งานปาร์ตี้ค่ะ ข้อนี้ไม่ต้องมีระบุเวลาก็ได้ ก็ยังเป็น past tense สังเกตจากใช้ verb ช่องที่ 2 ค่ะ Ate มาจากคำว่า eat ที่แปลว่ากินนั่นเองค่ะ ไม่ว่าประธานจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นช่องที่ 2 ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มเติม ต่อไปค่ะ She always went to school late last year. หล่อนเนี่ยมักจะไปโรงเรียนช้าปีที่แล้ว หล่อนมักจะไปโรงเรียนสายค่ะเมื่อปีที่แล้ว มันตรงกับหลักการใช้ข้อที่ 2 ใช่ไหมคะ พูดถึงเรื่องที่เคยทำเป็นนิสัยเมื่อตอนอดีต แต่ตอนนี้เนี่ยไม่ได้ทำแล้ว เมื่อก่อนมาโรงเรียนสาย แต่ตอนนี้สายอีกไหมคะ ไม่สายแล้วค่ะ ปีนี้ไม่มาสายแล้ว โดยจะมีคำบอกเวลาเอาไว้ในนี้ค่ะ last year last year เห็นไหมคะ ปีที่แล้ว และ verb ช่องที่ 2 ในข้อนี้คือคำว่า went มาจากคำว่า go ค่ะ ที่แปลว่าไป ส่วน always ตัวนี้เป็นคำที่ทำให้เรารู้ว่าทำเป็นประจำ คล้ายๆกับ present simple ใช่ไหมคะ ต่อไปประโยคปฏิเสธค่ะ ตัวอย่างประโยคปฏิเสธนะคะ ตัวอย่างแรกเลย ตรงนี้ยังเป็นประโยคบอกเล่าอยู่ คุณครูจะเปลี่ยนประโยคนี้ให้กลายเป็นปฏิเสธโดยการทำอย่างไรคะนักเรียน เติม did not แล้ว verb ช่องที่ 2 ก็เปลี่ยนกลับไปเป็นช่องที่ 1 ค่ะ จาก I saw Kate at the bank yesterday เปลี่ยนเป็น I did not see Kate at the bank yesterday. ฉันเนี่ยไม่ได้เห็นเคทที่ธนาคารเมื่อวาน เห็นไหมคะ เราใช้ประธานแล้วตามด้วย did not จากนั้นตามด้วย verb ช่องที่ 1 ค่ะ ไม่ใช่ saw นะคะ แต่เป็น see ค่ะ หรือนักเรียนจะเขียนย่อก็ได้นะคะ เป็น didn't ก็ได้ I didn't see Kate at the bank yesterday. ฉันไม่ได้เจอเคทไม่ได้เห็นเคทที่ธนาคารเมื่อวาน ตัวอย่างต่อไปค่ะ I cleaned my room 2 weeks ago. ประธานเป็น I ค่ะ อันนี้ประโยคบอกเล่านะคะ ประธานเป็น I verb ช่องที่ 2 คือคำว่า clean ค่ะ เติม ed เข้าไปเป็น verb ช่องที่ 2 ต่อไปที่เหลือเป็นส่วนขยาย แล้วก็มีคำบอกเวลาก็คือ 2 weeks ago 2 สัปดาห์ที่แล้ว ฉันทำความสะอาดห้องของฉันเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้ว เปลี่ยนเป็น I didn't clean my room 2 weeks ago. ฉันไม่ได้ทำความสะอาดห้องของฉันเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน สังเกตค่ะ ตรงตามโครงสร้างไหมประธานแล้วตามด้วย did not แล้วตามด้วย verb ช่องที่ 1 อย่าลืมนะคะ เปลี่ยนกลับไปเป็นช่องที่ 1 ต่อไปค่ะ เป็นประโยคคำถามกันบ้างนะคะ ตัวอย่างประโยคคำถามแบบ yes no question ตัวอย่างแรกค่ะ Did you clean your room yesterday? คุณนะคะ ประธานเป็นคุณค่ะ คุณทำความสะอาดห้องของคุณเมื่อวาน ใช่ไหม ถ้าใช่เราก็จะตอบว่า yes I did ถ้าไม่เราก็จะตอบว่า no I didn't ถาม you ตอบ I นะคะ แล้วก็สังเกตค่ะ verb ช่วยก็ยังเป็นตัวเดิมถามด้วย did ตอบด้วย did ค่ะ หรือถ้าคุณครูเปลี่ยนประธานค่ะ เปลี่ยนจาก you เป็น he Did he clean his room yesterday? เขาทำความสะอาดห้องของเขาเมื่อวานใช่ไหม เหมือนกันเลยค่ะ ถ้าใช่เราก็จะตอบว่า yes he did ถ้าไม่เราก็จะตอบว่า no he didn't yes แล้วตามด้วยประธาน แล้วตามด้วย did ค่ะ ตามด้วย verb ที่มาช่วยนั่นเอง ประธานเป็น he ข้อนี้ก็ต้องตอบด้วย he ค่ะ ต่อไปค่ะ มาดู exercise ค่ะ เปิดหนังสือไปหน้าที่ 3 ได้เลยนะคะของนักเรียนเนี่ย หรือใครไม่มีก็ดูไปพร้อมกับคุณครูก็ได้ค่ะ Complete the table ทำตารางนี้ให้เสร็จสมบูรณ์ค่ะนักเรียนเป็นตาราง tense ค่ะ 3 tense มี present sim present con แล้วก็ past sim ที่เราเรียนวันนี้นะคะ เขาให้คำกริยามาแล้วค่ะ แล้วก็นักเรียนทำให้อยู่ในรูปของ tense นั้นๆ ให้ถูกต้องค่ะ อย่างเช่นข้อแรก write ที่แปลว่าเขียน ใส่ไว้เลยธรรมดาค่ะ ถ้าอยู่ใน present con นักเรียนต้องเติม ing ใช่ไหมคะ ต้องตัด e ออกแล้วก็เติม ing กลายเป็น writing และถ้าเป็น past simple ก็คือต้องเปลี่ยนเป็น verb ช่องที่ 2 ค่ะ write wrote ใช่ไหมต่อไปตรงนี้เขาให้คำว่า talk ต่อไปอยู่ใน present con ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะ talking นั่นเอง เอาคำว่า talk เติม ing ค่ะ เติม ing ได้เลย ส่วนช่องที่ 2 ก็เติม ed นะคะ นี่เขาใส่มาแล้ว หรืออีกสักข้อค่ะ ข้อที่ 3 จากคำกริยาใน tense อื่นๆ นั่นเองค่ะ eating eating กับ ate แน่นอนว่าคำศัพท์คำกริยาคำนี้ช่องที่ 1 นี้ต้องเป็นคำว่า eat นั่นเอง ยากไหมคะใครเข้าใจแล้วทำข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 8 ค่ะ จากนั้นเรามาดู exercise ในหน้าที่ 4 กันสักเล็กน้อยค่ะ หน้านี้เป็นการเขียนประโยคแล้วนะคะ นักเรียนจะไม่ใช่แค่เขียนคำศัพท์แล้ว What did George do last week? คำถามเขาถามว่า จอร์จเนี่ยทำอะไรสัปดาห์ที่แล้วนะคะ โดยเขาได้ให้ไดอารี่มาแล้วว่าจอร์จเนี่ยทำอะไรบ้างในแต่ละวัน นักเรียนต้องแต่งประโยคจากไดอารี่นี้ค่ะ เขาให้ตัวอย่างมาตั้ง2ข้อเลยค่ะ นี่คือวันจันทร์ วันอังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ ให้กิจกรรมมาแล้วว่าทำอะไร ส่วนที่เป็นกากบาทก็คือเป็นประโยคปฏิเสธนั่นเอง มาดูตัวอย่างแรกคุณครูจะอธิบายให้ฟังค่ะ เขาให้คำว่า have ค่ะ เขาให้คำกริยามาทุกข้อเลย have have ข้อนี้เขาแต่งประโยคว่า he had a swimming lesson on Monday เขามีเรียนว่ายน้ำในวันจันทร์นั่นเอง คำว่า had ในที่นี้แปลว่ามีค่ะ แล้วก็เปลี่ยน verb ช่องที่2ก็คือ had แค่นี้เอง ทำไมถึงใช้ประธานเป็น he เพราะว่าจอร์จเป็นผู้ชายคนเดียว ต่อไปข้อที่2เป็นปฏิเสธค่ะ เขาให้ not กับคำว่า play มานะคะ แล้วก็จากใน diary ก็เป็นกากบาทคำว่า football แสดงว่าเราต้องปฏิเสธว่าไม่ได้เล่นฟุตบอลนั่นเอง เพราะเขาให้คำว่าเล่นมา He didn't play football on Tuesday เขาไม่ได้เล่นฟุตบอลในวันอังคารค่ะ เดี๋ยวข้อที่ 3 เรามาทำไปพร้อมๆกันค่ะนักเรียน เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 3 เขาให้คำกริยาคำเดิมค่ะคำว่า have และไปดูในไดอารี่ค่ะว่าวันพุธเนี่ยเขาทำอะไร Lunch with Grandpa น่าจะทานอาหารเที่ยงกับคุณปู่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะแต่งประโยคว่าเขาทานอาหารเที่ยงกับคุณปู่ในวันพุธค่ะ จะได้เป็นประธานคือ he ค่ะ จากนั้นตามด้วย verb ช่องที่ 2 ก็คือเอา have ผันเป็นช่องที่ 2 ก็จะได้เป็น had ช่องแรกคือ have had เปลี่ยนเป็นช่องที่ 2 ก็คือ had ต่อไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่กิจกรรมในไดอารี่นี้ค่ะ ก็คือ lunch with grandpa แล้วก็ตามด้วยวันค่ะ ก็คือ on Wednesday on ตามด้วยวันทั้ง 7 นะคะ เท่านี้เองก็จะเป็นเขาทานอาหารเที่ยงกับคุณปู่ในวันพุธ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เกิดมาแล้วนะคะ ไม่ได้กำลังเกิดอยู่ตอนนี้นะคะ และคุณครูจะยกตัวอย่างให้อีกสักข้อค่ะ เป็นข้อที่เป็นปฏิเสธค่ะ เขามีอยู่ข้อเดียวแล้วนะคะ ก็คือข้อที่ 6 ประธานเป็น he เหมือนเดิมค่ะ หรือใครจะเขียนคำว่า George ก็ไม่ผิดนะคะ เราต้องแต่งประโยคว่าอะไรเอ่ย วันที่ 6 วันศุกร์นั่นเอง Karate Club ชมรมคาราเต้นะคะ เราต้องแต่งว่าเขาไม่ได้ไปชมรมคาราเต้ในวันศุกร์ค่ะ เป็นปฏิเสธ เพราะฉะนั้นเอาอะไรมาช่วยคะ Didn't แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ 1 ที่เขาให้มาก็คือคำว่า go ค่ะ He didn't go แล้วก็ตามด้วยสถานที่ที่เขาให้มาค่ะ to karate club on Friday เขาไม่ได้ไปที่ชมรมคาราเต้ในวันศุกร์ค่ะ แค่นี้เอง ส่วนข้อที่ 4 5 แล้วก็ 7 นักเรียนลองฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็ได้ทบทวน past simple tense กันไปครบถ้วนแล้วนะคะ ในรูปแบบประโยคต่างๆ ทั้งบอกเล่า ปฏิเสธ คำถาม แล้วเท่านี้ก็นักเรียนก็สามารถทำแบบฝึกหัดได้แล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ Thank you.